ใครพูดหนวดมา
พี่พูดหนวดก่อนแล้วหนู
ที่โกนหนวด
ที่โกนหนวดมัน
ถามว่าหนวดเหรอคะแล้วพี่
มันไป
เดี๋ยว
ใครก็ตอบได้
เดี๋ยวที่โกนหนวดมึงใช่ไหม
ที่โกนหนวดแต่มัน
หนวด
ใช้ได้ครับที่โกนหนวด
ไม่ใช่ที่โกนหนวดครับ
หนวดปะคะ
หนวดใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่โอ๊ยนี่ไง He's gaslighting me. He's gaslighting me.
He's gaslighting me.
เธอพูด
No, it's not me. แล้วหนูจะพูดทำไมอ่ะ
ฉันจะไม่รู้เธอเหรอคะเธออันนี้อ๋ออันนี้ก็มันไม่ก็มัน
หนูกลัวหนูไม่กล้ามาที่นี่แล้ว มีแต่สิ่งหลอกลวง
โอ๊ยตัด choice
นี่
ตัด choice
อะไร
หนูตัดตัวเองออก
หนูตัดตัวเองออกโอเคตัดตัวเองโอเค
ตอนนี้สาม
ตัดพี่เบียร์ด้วยเหรอ
ใช่เพราะหนูรู้สึกว่าหนวดปลอมมันไม่ใช่สิ่งที่ใครมันจะคิดออก
ใช่
ก็ได้
เห็นไหม
แล้วมันมาใน
เห็นไหม
สุดท้ายที่พี่เขาชูมาว่าโอ๊ยเหลือ
ตอบแล้ว
5 วิแล้วพี่เหว่งก็แบบหนวดปลอมแบบเนี้ย
10 วิสุดท้าย
หนวดปลอม
ต้องเป็นคนมีอายุพอสมควรที่จะตอบได้
ใช่ไม่ฉันเริ่มสงสัยเธอแล้วนะเธอโบยฉันสองครั้ง แต่ไม่ได้อะไรเฮ้ย
รู้เลยรู้เลย
แม่จอยเมื่อกี้แอลลี่มันหลอกจับมือพี่ แล้วมันทรยศพี่แล้วอ่ะ